ตลอดการทำงานที่ผ่านมานะครับผม ทาง ยู ดี นะครับได้ให้โอกาสนะครับในการในการเจริญเติบโตนะครับในการทำงานนะครับและให้โอกาสนะครับในการทำงานนะครับที่หลากหลายตำแหน่งได้รับประสบการณ์นะครับที่หลากหลาย นะฮะและทำให้ผมมีประสบการณ์นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการ ให้บริการลูกค้า นะฮะแล้วก็รวมถึง ได้รับการสนับสนุนต่างๆรวมถึงสวัสดิการนะครับ และผลตอบแทนที่ดีทำให้พนักงานเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะครับและอยู่คู่กับบริษัทไปนานๆครับผม วัฒนธรรมองค์กรที่โดดเด่นของการทำงานของ ยู ดี นะครับเป็นเปรียบเสมือนครอบครัว โดยทำงานเป็นหนึ่งเดียวแบบ One Team Spirit นะครับและนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อตอบโจทย์การให้บริการลูกค้าทำให้ ยู ดี นะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจลูกค้าเสมอมาครับ มีช่วงหนึ่งที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดในภาคเหนือซึ่งทำให้ต้องห่างไกลจากครอบครัวแต่ปัจจุบันได้ย้ายกลับมาทำงานที่สำนักงานใหญ่ทำให้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว ยู ดี ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าบริษัทยังเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับพนักงานเสมอด้วยโอกาสที่เปิดรับทำให้เรามุ่งมั่นทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานและบริษัทอย่างสุดความสามารถผมมองว่าผมจะต้องพัฒนาตัวเองให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานในตำแหน่งงานที่สูงขึ้นเพื่อก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับบริษัทต่อไปเรื่อยๆในช่วงเวลาทำงานที่เหลืออยู่จนถึงวัยเกษียณทำงานครับ